เข้าป่าชมสวนบักเงาะจ้า ย่างบริหารร่างกาย ตะเว็นกำลังขึ้น กำลังอุ่น กำลังแดดเนาะจ้ะเนาะ ยายทองก็เลยมาย่างบริหารร่างกายในสวนเงาะ อันนี้สวนเงาะของยาย สวนเงาะกำลังออกดอกเต็มเลยจ้ะเพื่อนๆ ดกคักดกแน่จ้ะ มึงดู ปีใดก็ดกทุกปีได้จ้ะ อันบักเงาะยายทองนี่ เวลาเขาเป็นหมากนี่จ้ะ จนว่าตั้งดินนั่นแหละจ้ะ เป็นหมากจนตั้งดิน มึงดู ขนาดว่าทันได้เป็นหมากนะ ติดดินแล้วจ้ะ ว่ายายทองแต่งกิ่งออกบักหลาย ตัดกิ่งออกหลายนะจ้ะ ปีนี้ ตัดแต่งกิ่งออกเยอะเลย แต่ว่าเขาก็ยังออกดอกออกหมากดีอยู่จ้ะ นี่แหละจ้ะ คือสวนเงาะของยายทอง เวลาบักเงาะเป็นหมากสุกก็มาเยี่ยมยายทองแหน่เด้อ เพื่อนๆ เด้อ มากินเงาะ มาเก็บเงาะไปกินจ้ะ เวลาอันแม่ค้ามาสั่งเงาะจังซี้ ยายทองก็บ่ได้เก็บขายเองเด้อจ้ะ ยายทองก็บ่ได้เก็บขายเอง ยายทองให้แม่ค้าเก็บเองเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอง เก็บไปนำ กินไปนำจังซี้แหมเพื่อน เก็บไปด้วย กินไปด้วย ยายทองก็สิบอกว่า เออ กินอิ่มแล้วค่อยเก็บเอาเจ้าของจังซี้แหมจ้ะ คันมาสวนยายทองนี่อิ่มนะจ้ะ อิ่ม กินให้อิ่มซะก่อนค่อยกลับบ้าน กินให้อิ่มซะก่อนค่อยเก็บขายจังซี้เนาะจ้ะเนาะ ดู ดกดก ปีนี้คาดว่าจะดกกว่าทุกปีเนาะจ้ะ เพราะว่าต้นเงาะมันใหญ่ขึ้นแหมเพื่อน ต้นเงาะใหญ่ขึ้น ผลผลิตก็ต้องเพิ่มขึ้นจ้ะ ดู ยายทองเลี้ยงหมูนะจ๊ะเนาะ ยายทองบ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยเด้ แบบปลูกถิ่มไว้ก็ว่าได้เนาะจ้ะเนาะ ถงขี้หมู ที่ให้คนงานเอามาวางไว้เนาะจ้ะเนาะ ถงก็ขาดก็เปื่อยเบิดแล้วล่ะ นั่น อยู่ใต้ต้นเงาะเฮานะจ๊ะเนาะ เงาะยายทองนี่เป็นปีที่ 5 ปีที่ 6 แล้วจ้ะ นี่ย่างเข้าปีที่ 6 แล้วนะจ๊ะเนาะ 6 ปี 6 ปีกับปีนี่แหละจ้ะ นี่ ดกคักอยู่จ้ะ ดกดก ดกดก ดกคักดกแน่มึงนะ พุ้นน่ะ เหลียวไปพุ้น ก็หลายอยู่จ้ะ ยายทองก็ปลูกหลายอยู่ ฝั่งทางพุ้นก็เหลียวไปสุดพุ้นละจ้ะ ตะเว็นกำลังขึ้นอุ่นๆ เหลียวไปเห็นยอดกำลังเหลืองๆ พุ้น มันป่ายางเนาะจ้ะเนาะ ป่ายาง ยางกำลังผลิใบก็เลยยอดใบเหลืองๆ อันนี้คือสวนเงาะของยายทองด้วยจ้า มาเยี่ยมหน่อยนะคะ เพื่อนๆ